สุดซาบซึ้ง กรมราชทัณฑ์เปิดเผยการสอบสวนเหตุการณ์ในคุกพิเศษกรุงเทพที่มีผู้ต้องขังชาวจีนเทาใช้อิทธิพลในเรือนจำ กรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยเรื่องราวที่น่าสนใจในเรือนจำพิเศษกรุงเทพซึ่งเกี่ยวข้องกับการสอบสวนกรณีของผู้ต้องขังชาวจีนเทาที่มีอิทธิพลในเรือนจำและการจ้างนางแบบสาวจากจีนเข้ามาในเรือนจำเริ่มจากกรณีที่นางพงษ์สวัสดิ์ นีลโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมลงนามคำสั่งให้สอบสวนกรณีที่มีข้อกล่าวหาว่ามีการกระทำผิดในเรือนจำพิเศษกรุงเทพและจากการตรวจสอบพบว่ามีผู้ต้องขังชาวจีนเทาที่มีอิทธิพลในเรือนจำและการจ้างนางแบบสาวจากจีนเข้ามาในเรือนจำแต่ที่น่าสนใจคือการสอบสวนนี้ได้พบว่ามีการให้สิทธิพิเศษแก่ผู้ต้องขังชาวจีนเทาซึ่งรวมถึงการให้ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆและสิ่งของที่ไม่ได้อนุญาตให้นำเข้าไปในเรือนจำอย่างเช่นกระดาษทิชชู่และของมีคมซึ่งถูกเจ้าหน้าที่พบไว้ในห้องลับใต้บันได และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งรู้การสอบสวนยังพบว่ามีการจ้างนางแบบสาวจากจีนเข้ามาในเรือนจำเพื่อให้บริการผู้ต้องขังชาวจีนซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงถึง7หลักบาทและเข้าไปในเรือนจำผ่านช่องทางลับที่เจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจัดไว้ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจและอาจเป็นเรื่องร้อนในวงการข่าว กรมราชทัณฑ์ได้ตั้งกรรมการสอบสวนที่ประกอบด้วยผู้บังคับคุกพิเศษกรุงเทพและผู้คุม19รายเพื่อตรวจสอบความเป็นจริงของเรื่องนี้พร้อมทั้งย้ายผู้บังคับคุกพิเศษกรุงเทพและผู้คุมที่เกี่ยวข้องออกจากตำแหน่ง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจการสอบสวนนี้ได้เปิดเผยถึงการใช้อิทธิพลของผู้ต้องขังชาวจีนเทาในเรือนจำและการให้สิทธิพิเศษที่อาจเป็นการละเมิดกฎระเบียบซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องของการบำรุงรักษาความปลอดภัยและความเป็นธรรมภาคีในระบบคุกของประเทศ คุณคิดอย่างไรการจัดการกับผู้ต้องขังชาวต่างชาติที่มีอิทธิพลในเรือนจำควรจะเป็นอย่างไรควรมีการตรวจสอบและปรับปรุงระบบในเรือนจำอย่างไรเพื่อป้องกันการใช้อิทธิพลและการให้สิทธิพิเศษที่ไม่เป็นธรรมภาคี